โอ้ย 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 โอ้ แน่นอนจริงเว้ยเอาบาดติดแล้วบาดติดต่อ เอาออกแค่ โอ้ย เจอต่อแล้วครับ เสียงรถไหม ลั่นดีขนาด เอาถอยตั้งลำนะครับ โอ้โดนต่อหรือเปล่าเนาะ น่าจะโดนต่อครับ งัดด้วยบาน ต่อใหญ่หรือเปล่า ต่อใหญ่บ่นี่ อย่าเอาล้อหน้าไปเหยียบเด้อน้อง อ้าวเร่งแล้วเร่งแล้ว ใส่หางปาดไปเลย ต่อจริงๆด้วยครับ ต่อกับพยานดอกว่าจะมีหางสามออกง่ายอยู่ดอก เสียงรถแบบ สะใจจริงๆ หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล โอ้ย แหมเจองัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเป็นไหน ไปใช้ระบาด เอาปาดอีกไล่หนึ่งก่อน โอ้โหท่วมเลยบ่ โอ้ด่านทางนี่ ไม่กันนะ โอ้ โค้งโด่งเลย เสียงรถไหม เอกลักษณ์เขาเลยครับ 6640 เสียงลั่นๆ เสียงลั่นๆบางๆ ท่อเขาไม่เหมือนใครนะครับ แต่ว่าคันนี้ดัดแปลงนิดหน่อยครับตัดท่อลงให้สั้นกว่าเดิม โอ้ไม่น่าไหวครับ ต้องปาดอีกก่อน โอ้ สุดยอดเลย โอ้ยกล้อเลย ของเท่ ยังดีจักหน่อยนะครับมันเป็นขั้น 6640แต่เป็นขั้นพวก6610นี่โอกาสที่ จะเสียหายนี่ก็หลายอยู่นะ ใครเนี่ยแต่อันนี้เพิ่นเสริมมาหลายอย่างอยู่นี่ เพราะว่ามึงจากลักษณะนี่น่าจะแข็งเติบนะครับ ขาหน้า640นี่แข็งแรงอยู่แล้ว มีต่อให้งัดโชว์ด้วย เอา ทางไหนน้องทางไหน นี่แหละมันยังคัก 6640ต้องแบบนี้ โอ้โอ้โอ้เหยียบ ต่อซะเนาะ เอาปาดก่อนครับปาดก่อน ปาดก่อนปาดก่อน โอ้ มันจะออกก่อนด้วยนี่ <laughs> เอา มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ โอ้ ยอมใจโซเฟอร์เลยครับ โอ้ โอ้ย แกดันได้สะใจจริงๆอ่ะ ตับเครื่องส้นเลยรุ่นนี้ เอาออกบ่รอบนี้ โอ้งานนี้ไม่หมูครับ ไม่หมูไม่หมู น้องบอกว่าเจอของแล้ว อ้าว เริ่มจะมีอารมณ์แล้วครับคนขับ โอ้เหนียวอีหลีวะต่อนี่ไหม ไม่ยอมออกเลยอ่ะ อ๋อ ต้นนี่ไหม โอ้ ยอมออกเลยอะ เหมือนจะออกแต่ไม่ออก เหนียว โอ้ แน่นอนจริงเว้ย เอา บาดติดแล้ว บาดติดต่อ เอา ออกแท้ โอ้ ออกแล้วครับ โอ้ ต่อยังมาพวกมาแน่แท้ โอ้ ต่อแกหล่อน ลองมึง สุดยอด อ่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย